ครับ มื้อเช้าวันที่ 29 ธันวา 2567 มื้อเดือนสุดท้ายของปีครับ วันนี้เราสิเดินทางอำเภอหนองพอก ร้อยเอ็ดครับ โต้ลมหนาวจักหน่อย ไป กำลังเดินทางครับ ลูกเต้า เหล่าหลาน <laughs> ทางเองเรากำลังสิไป มา ขึ้นรถ เดินทางนำกัน ทะเบียนมันเรียง 9345 มันมีเงินซื้อ เกียร์สอง เสียงรถนิ่มกว่าเก่าเด้ ให้เอาน้ำมันเติม เติมน้ำมันต้องเติมใส่ มันต้องใส่เดือนละกระป๋อง มาพี่น้อง เดินทางอำเภอหนองพอกนำกันครับ ไปกินข้าวป่าครับ โต้ลมหนาวจักหน่อยครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่กินข้าวจักมื้อครับ จุดหมายปลายทางอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ตีนเขาครับผม กินบรรยากาศ จากมหาสารคามครับผม บ้านหนองเส็ง ตำบลแวงนาง จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองครับ เอาเดินทางนำกันครับ ยาวๆ พากันไปทางไหน เติมน้ำมันครับผม ปตท.หน้าเรือนจำมหาสารคาม เติมน้ำมันเข้าหนึ่ง
เปิดไปนี่
เดินทาง มหาวิทยาลัยเกษตร วิทยาลัย อย่างเทคโนโลยี <laughs> วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม อยากไปซื้อ เดินทางครับ ระมัดระวังด้วยนะครับการเดินทาง รถไหล ก็ รถสีเป็นกัน ยางเป็นยางครับ ข้าว
เช็กยางบ่ล่ะ
ตอนอยู่บ้านออกมามันเป็นยังดีๆ 10 โมง แดดกำลังร้อน ไวครับเวลา หมู่ว่าเพิ่นสิบ่ไปนำ พาออกมาแต่เช้าแล้ว
ก็ท่าลูกเดะล่ะ
เออก็รู้ว่ายายไปนำล่ะมันจั่งใจเย็น
หำ
ถึงแล้วครับ ตลาดหนองพอก แวะซื้อบักหุ่ง ซื้อแนวกิน ครับ นี่ละ บรรยากาศปีใหม่ครับผม ฮอดแล้ว เป้าหมาย จุดหมายปลายทางเฮามาฮอดแล้วเด้อ บ้านหนองคำ หมู่ 13 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอหนองพอกครับ ในทีมงานครับ อาหารการกิน
เจ้าสุยัง เจ้าบ่ยังมาเพิ่งฮักเพิ่งห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงส่วนของอาย บอกดอกไม้หัวใจกัน เก็บดอกจานลงในสัญญา จันทร์จันทร์เรไรร้องมา คอยน้องที่กลางนา ขอเป็นพยาน ความหวานคือรักบริสุทธิ์ แล้วมาสรุปหลุดตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มา เดียวดายเจ้าดอกจานเคยบาน เคยบานในกรุงเสียแล้วละ กลายเป็นตัวประดับใจผู้ใดมองยิ่งคนมอง อากาศ เดี๋ยวคือตาสัญญาบักเก่า ยังคอยหาสัญญาบักเก่า ผู้สาวละบาด บ่สน หนีบ่พ้นความรักความหลัง นั่งเจ้าหา ปันใจไปให้ใครเขา ไปให้ทุกคนเป็นทุกข์แล้ว ถึงแล้วดอกจานสีแดง ใจแสลง คอยวันหลายปีพ้นผ่าน คอยวันหลายปีพ้นผ่าน ดอกจานบานแล้วก็ลง คือคนฮักแล้วก็ฮัก
ม่ ครับ บุญบ้านเฮา บุญปีใหม่ บุญปีใหม่ อันนี้ทีมงานหมวดต่อยหมวดแต้มครับ อันนี้อาจารย์เพิ่นครับเนี่ย อาจารย์ดิ่งครับเนี่ย
มาแล้วครับ อีกหนึ่งเพลงครับ
แววรักในดวงตาของแม่ผ่อง เพิ่นสิฟังแต่แม่ผ่องนอนอยู่นั่น
ครับ
กอดหมอนนอนหนาวก็ได้ลูก เอาเลย ง่ายดี นี่แหละ นี่แหละ แม่ผ่องนี่แหละ
อันนี้นักร้องฝ่ายหญิงนี่ นำเชิญมาจากเมืองร้อยเอ็ดนะเนี่ยครับผม ธวัชดินแดง อำเภอธวัชบุรีครับผม เพลงผ่องศรีวรนุช
กอดหมอนนอนหนาว ร้าวทรวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้อง ทนขมขื่น กล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยหม่นหมอง ครองภาพความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญ ในหัวอกรันจวน ปวดใจทุกคืนคืนกล้ำ ก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำ รักเคยสุขเลิศล้ำ ยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความ ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ ไม่รู้ใคร เคยมั่นหมายกับใครใจยังเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริง หนาวลมหันไปอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดชายสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน
บรรยากาศครับ อันนี้รายการพบปะ สังสรรค์ญาติพี่น้องครับ เมนูวันนี้หนุ่มๆได้อะไรลูก หลานไส้ รูปหล่อทั้งสอง พี่ดิว อันนี้จบปริญญาตรีแล้วครับกำลังทำงานอยู่ เป็นอาจารย์เป็นคุณครูครับ อันนี้น้องวิวน้องวิวลูกไส้หลาน กำลังย่างกุ้งอยู่ครับ กำลังเฮ็ด ไปเมืองพม่าอยู่ กุ้งหยังก่อนกุ้งประเทศพม่า <laughs> เออนั่นล่ะ บรรยากาศครับพี่น้อง พร้อมหน้าพร้อมตา ลูกหลาน ป้า บรรยากาศ อาหารเมนูก็มีหยัง ขนมจีน อันนี้หลานสาวสุดที่รัก คุณครูกันนะเนี่ย คุณครูด้วยนี่กินข้าวปุ้น อันนี้ยายเพิ่น อันนั้นน้องไผ่ <laughs> ครอบครัวได้ไหมครับครอบครัวหรรษาได้มั้ย <laughs> อันนี้ แต่โหดใหญ่เติบอยู่นี่
นักร้องมาจากวัดบ่ ที่บ้านวัดบ่นักร้อง
อันนี้นางเอกประจำช่อง อาหารก็มีประมาณนี้เมนู อันนี้พ่อครัว สั่งตรงมาจากเมืองอุดร แสดงฝีมือเต็มที่เลยลาบเป็ดเมื่อคืนก็อร่อย อันนี้ลูกสาวคุณครูเหมือนกันเนี่ย คุณครู อันนี้ลูกชายล่า อันนี้อนาคตเป็นอย่าง เป็นคุณครูปะ คนเก็บขยะ โอ้ย อันนี้ลูกสาวกลางครับ เรียนจบหมดแล้วครับ จบปริญญาตรี อันนี้อนาคต จะเป็นอะไรครับ
คนด้วยค่ะ
เป็นคุณครูเหมือนกัน ปกติก็รับจ้างสอนพิเศษนะครับผม <laughs> รับจ้างสอนพิเศษ ภาษาอังกฤษ <laughs> คุณครูภาษาอังกฤษด้วยกันนะรับจ้างสอนพิเศษด้วยกันครับ หลังเลิกเรียนทุกวัน หาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัว ครับ มื้อนี้ มีแต่ความสุขความปลื้มปิติครับญาติพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลาน อยู่ดีมีแฮง สังสรรค์ปีใหม่ครับผมพบมาพบ สามหนุ่มสามมุมครับคนละแนวครับ มีทั้งลูกทุ่งลูกกรุงหมอลำแล้วก็ ล็อก อันนี้วัยรุ่นยุค 90 วัยรุ่น 90 วัยรุ่น 90
รูปเธอตั้งอยู่หัวนอน แววใจหอน นึกบายดี หน้าน้ำใน ถ่ายรูปฉัน วันเลี้ยงส่งเธอ
ไม่กลับหลัง คืนมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้น ดังสายธารา รักเรา วันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ย ตัวคนเอ่ยผู้สาวเมือง บัวบานนางพี่น้องแสนซื่อเจ้าคือบ่คิดพ้อคำเว้าต่อกัน จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ พี่บ่เปลี่ยนแปลไป บัดว่าใจของนางสร้างมา มาลืมอ้าย
ร้องเพลงสูบ่เป็นเนาะ ทุกคนร้องแต่เพลงโบราณเนาะ
เพลงหยัง
เอาบักเสกมา บักเสก
แสดงเด้
จัดให้เลยเด้อ
กูก็เป็นลูกแล้วมั้ง
คาราโอเกะ
เฮ็ดเป็นหรือเปล่า
เสก
คือว่าเฮ็ด 10 ปีแล้ว
มันก็ทบทวนใหม่
อ๋อ แล้วเร็วอยู่เนาะ
เสกโลโซ
เซิงแล้วเร็วกว่าเซิง
เพิ่นใส่แว่นตาแล้ว
อยู่ในบาทที่นี่แว่นตาเนี่ย
ใจสั่งมา เขาจัดให้
โอ้ย มันซึ้งโพด มาโลดมา รอ
โอ้ย เพราะว่ามันเป็น
เอามา เอามา มา มอบให้ท่านพ่อดีนะครับ สั่งใครบ่ สั่งหวด สั่ง หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ตั้งแต่โทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย นี่ก็ย้อนกับใจชอบเธอที่เมา กลับไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเมา ไม่สนและไม่เมา ไม่ต้องมา ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธนะคนดี ยกโทษให้ฉันนั้นก็ยาก คราวนั้นเธอไม่มา เธอไม่โทร ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ วันนี้นะครับ ปีใหม่ นะครับ แล้วก็ ชีวิต ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งฉันทำลงไปใจสั่งมา ก็ด้วยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายข้างในหัวใจ ล่องลอย อยากจะมองจะมองหน้าเธออีกสักที ก็จะลาเธอไป ใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชายที่ชอบเธอ
สามมุมมา
สิมาพอสิมาพากูร้องเพลงผู้เฒ่าได้ยังไงวะ
สามคนนี่จัดล็อกเลยเนี่ยจัดคอนเสิร์ตเลยนี่ จัดคอนเสิร์ต
อันซุ่มหมอลำซุ่มลูกทุ่งเนาะ
โอ้ย เบิ่งหน้ากูว่ามัน
ตัวเห็นซุ่มนักร้องเพื่อชีวิตว่าเฒ่าไม่
เธอที่ไปว่าไกล ได้แต่เธอแต่ฝันลมลม ลมชื่นชมและเธอไม่รู้ตัว เธอทิ้งไว้ที่ใจเต้นรัว
เมนู เดี๋ยวพ่อครัว สั่งตรงมาจากเมืองอุดร แกงฝีมือเต็มที่เลย ลาบเป็ดเมื่อคืนก็